สิมาติดตามผลงานที่เอาโสมแดงมาสีดมันสำปะหลัง4 เดือนว่าจะมาเบิงว่ามันสิหัวใหญ่ซ้ำใดค่ะถ้ามาเบิงเด้อค่ะเด้อ นี่ละ4 เดือน เบิงอันนี้เบิ่งนี่พูดอะ4 เดือนก็ได้ประมาณนี้ละค่ะ พูดอะพี่น้องมาเบิงแน่ อันนี้สิมัน4 เดือนเด้อค่ะนี่ ว้าโถหัวใหญ่ขนาดนี้เลย ค่ะ พูดอะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ว่าอย่างนี้แล้วก็สิเอาอัน คลิกมา ไม่ต้องดึกเลยก็ได้ คลิกมาลง เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักค่ะเนี่ย นี่ราคามาเบิ่งผลงานป้าหัวบักไงเลย นี่ราคา นี่ราคาพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งติดตามผลงาน ตั้งแต่แช่ท่อนแล้วก็เอามาปลูกกัน4 เดือนก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะแต่นี่เสียวคลิกตัวนี้มาลงเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนัก ว่าสิบ่ใหญ่กว่าเก่าอยู่บ่ชั่วสิฮอดโพด ค่ะ ดินกระแตกดี ดี สิอีกเงาหนึ่งเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งทางนี้น้ำกันค่ะ คุณอะ อู้ไปเลย ห้องดินกระแตกได้คุณอะ นี่แหละค่ะ ผลงาน มัน4 เดือนเด้อค่ะเด้อนี่ คุณอะ พี่น่ะ โอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกห่ำ เป็นแล้วจ้า มาคนบาง4 เดือนนะจ้านี่ไงวะ จ้า นี่แหละค่ะ โอ้งามคักงามคัก ค่ะสิลง พี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็เสียวคิกมาลงโซฮอดมือคุณก็สิบ่ดมหัวบักจ้อยซ้ำมีในกับใครเนาะ <laughs> ค่ะ โสมแดง ใครรู้จักคนนั้นโชคด
ว้ายแม่นเฮ็ดอีหยังน้อนั่นน่ะ
โอ้ยขุดเบิ่งหัวมันดอกค่ะมื้อนี้ก็เลยว่าจะมาขุดหัวมันเบิ่งมาติดตามผลงานนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ที่เอาอันโสมแดงมาสีดมันสำปะหลัง สีดผ่านไปแล้ว2 เทื่อ 4 เดือนนั่นละค่ะก็เลยมาขุดเบิ่งหัวมันก่อน
โอ
ว่ามันสิหัว้ใหญ่หัวน้อยซ้ำใดมาติดตามผลงานค่ะ
โอ้มาติดตามผมงานโอ้มื้อนั้นเห็นนั่นเจ้าเอาอันโสมแดงมาสีดที่ข่อยย่างผ่านมาพ้อเจ้าอะนะ
จ้ามือนั่นละก็เลยว่ามาเบิ่ง
โอ้
มาติดตามผลงาน
มื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งใหม่
จ้า
มันได้เวลาแล้วว่านั่นติ
จ้า
สิมาเฮ็ดหยังมันอีกละบาดนี้
สิเอาอัน มาอันพริกปลาขาวมาลงอัน
โอ
แป้งเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักมันค่ะ
้ โอ้คิก
4 เดือนก็ได้ขนาดนี้ละ
โอ้อันนี้มันเป็นอันอาหารพืชมันไว้สำหรับ
จ้า
ใส่อันหัวมันนี่บ่ค่ะเพิ่มมันเพิ่มแป้งโอ้
เพิ่มแป้งเพิ่มแป้งหัวไง หัวหนักนี่ 4 เดือนจะว่าไงบ่เอา
ว้าย เอา4 เดือนได้หัวใหญ่ปานนี้ก็ห้วยคักอยู่แล้วก็ได้เพิ่มแป้งเพิ่มนี่เข้าไปอีกคือบ่คักก็เก่าบ่พี่
พูดละ จ้า จ้าจ้าจ้าแต่ว่าพูดละ
โอ้เลยมาส่องเบิ่งว่าเฮ็ดไว้มื้อนั้นละมื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งอีกติ
จ้า4 เดือนดินี่มัน4 เดือนจะว่าเบิ่งเด้อหัวใหญ่บ่
โอ้ ว้าย4 เดือนอีหยังจะมาหัวใหญ่แท้เอออู้คักคักคักอยู่พี่
พูดอะ เบิ่งเด้อสิยกให้เบิ่ง นี่แหละค่ะ
ป๊าด
มัน4 เดือนนี่
มัน4 เดือนป๊าดคักแท้ว่ะ
จ้า 4 เดือน
โอ้โห บ่ได้ใส่ตัวใดใส่แต่คิกกับอันโสมแดงนี่บ่ค่ะ
จ้าใส่โสมแดงมาก่อนละสีดมาประมาณอยู่3-4 เดือนบาดนี้ก็สิมา
โอ้แล้วมาส่องเบิ่งใหม่
จ้า
เพิ่นว่าสีโสมแดงแล้วบอกว่า3-4 เดือนแล้วมาส่องเบิ่งมันเป็นหัวแล้วก็เลยสิเอาตัวนี้มาฉีดซ้ำ
จ้าสิจำสิมันหัวใหญ่กว่าเก่า
โอ้
คือตอนนี้มันใหญ่งามกว่าหมู่ จักหน่อยกูแล้วมัน 4 เดือนเบิ่งแน่
ปาน ปาด
เพียเพียอีกหัวหนึ่งเด้อ
โอ้ก็เป็นตาสะอ่อนเด้อล่ะเนาะ
จ้า
โอ้คักอยู่คักอยู่ เบิ่งพูดอ่ะ
นี่ละโสมแดงบาดนี้เสียว
อ๋อ
ตัวนี้มาลง
อ๋อ
คลิก
คิก
คลิกเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักค่ะ
โอ้โอ้โอ้คักอยู่พี่คักอยู่ซั่นน่ะคักอยู่ดอก4
ผู้ใด
เดือนน่ะ
จ้านี่ละมัน4 เดือน ใครอยากจะได้ไปลองเบิ่งกัติดต่อมาได้เด้อค่ะ 0982063154เด้อค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
นี่ละผลงานมาติด
สิได้บอก สิได้บอกเพิ่นมาเบิ่งอยู่ตัวซั่นน่ะจ้า
จ้า